กรรมการเอ้าสามสองหนึ่งไป
พร้อมพร้อม
ดันไปลูกดันไป ไปลงไป เฮ้ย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 หางขาดบ่
ขึ้นดีนะครับ จังหวะสุด
ครับสวัสดีครับ
บนฟ้าผ่านไป
ตอนนี้อยู่กับช่องอีสานคันทรี่ Official ครับมื่อนี้สีมาจูตรงไฟ
หัวนั่นเด้อ
ตำมือครับหกหุนครับมื่อนี้มีเบาลุงอีสานมักม่วนครับมา
จำผมได้ปะ ครับผมสวัสดีครับช่องอีสานเบาหลงอีสานบางมวลครับจำผมได้ปะครับผม
จูตรงไฟนะครับ นี่อีกคนหนึ่งครับอิหยังเกาะ
พี่ที่โปรดักชันครับ
พิธีโปรดักชั่นครับ
จำผมได้บ่บ่เคยเห็นผม
เอาละ
จำได้อยู่จบบ่เฮ็ดรถแห่หรอบ่ติ
บัดทีนี้
นี่แต่นี่ไทยคนอื่นไม่ไทยของเสือ
โอ้ยเอา
โอ้ยยังหมด
เนี่ยว่ะ
หมดขั้น
ผมไฟตำหกหุนมันนี้มีน้ำกัน
นั่งหมองใดก็สิเป็นหมองหันล่ะครับทนมานั่ง
มันนี้เขามีไฟจากบังก็คือ
มีหกบ้างครับ
ไม่หกบัก
มือนี้ไฟหกบังเนาะไผแพ้นี่คือท่าหนาขาวขอบตาดำ
บัวเปิดดีมั้ง
ผมก็อยากอายเด้อ
ข่อยอายเต็มเต็ม
ไปเชียวก่อนนี่
แรกครับทีมงานอีสานคันทรี
หนึ่งแรก
สร้างต้น
สร้างต้นอีสานคันทีนะครับผม
ของสร้างต้นครับ ขนาดหกหุนสามมือ
ผมมาเสียบกันตัดไอ้เสือกนี่เลย
สร้างต้นอีสานคันที
ๆนี่ก็แหละครับ โอ้ยตามมือ
ครับผม
งามขนาดเลยครับ
นี่ครับอาจารย์สร้าง มั่นใจบ่ครับผม
กะ
มั่นใจป่ะครับ
ห้าสิบห้าสิบครับ
หาซิบหาซิบครับ
ถ้าบ่แตกคือสิได้หลายผมว่า
แตกหาชิปครับ สู้หาชิป
ผมผมขัดเป็นสูงลงซ่าได้หลายเลยครับ
ก็ว่าเก่งค่ะเก่งแน่เลยบังไฟตำนี่
โอ้ เสียวทองเนาะ
ผมก็
หือ
<laughs> ผมก็ว่าผมเฮ็ดคักแล้วครับ แต่มันสิเป็นจังไดล่ะครับ ปีนี้บั้งแรก
มันเป็นเสียวทองหน่อยจังได๋กับพวกหมูนี่
ไปอ่านไง
แต่งให้ดีแต่งให้งาม
จับบ่ถือ เอาเรียบร้อย
มันขึ้นบ่ขึ้น
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวจะเปล่าใจเย็น
อย่าเฮ็ดให้สร้างคนผิดหวังเด้อ
อย่าอย่าเด้อ
สวัสดีครับเมื่อนี้มีกับช่องที่ที่โปรดักชันครับวันนี้ครับ
สีเหลียงแง่ต่อต่อสายไฟ เส้นที่สองเป็นเส้นสุดท้าย
เด็กก็บ่ได้มา
บังแรกของเพิ่นนะครับ
อันนี้ของสร้างเลยครับ
ความมั่นใจห้าสิบห้าสิบครับ
สร้างปอนครับ
สร้างยังเกาะ
สร้างปอน
สร้างปอนครับ
ครับลงมือสร้างต้น
ลงมือสร้างต้นครับ
ซิดซิดเอกครับซิดเอกคนนี้ครับ
มือขวา มือขวา
มือขวา
เลขเก่านะครับ เลขเจ็ดสิบแปดสิบ
เด็ก เอา
ครับ
เอาผมไปไกลกันเลย
น้ำเรือน้ำน้
เอานะครับ พร้อมยัง กรรมการเอาสามสองหนึ่งไป
พร้อมพร้อม
ดันไปลูกดันไป ไปลงไป เฮ้ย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 หางขาดบ่
ขึ้นดีนะครับ จังหวะสุดท้ายเป็นเกี่ยวรุนแรง
นี่เราค่อยบ่ได้ครับ
โน้มตัว โนมตัวไหล
อ้าว คือยังสั่นล่ะ คือบ่
หัวเสียบ
โอ้ไฟบ่เปิด
ไว้บ่เปิดครับ
ไฟบ่เปิด
หัวเสียบลงไหนมาหันนี่แนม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 ไอ้ใช่เอ้ย
แนมแนมรัด
ห่วยคือสิหัวเสียบเนาะ
แนมรัดแนมรัดนี่นี่นี่มันไฟนี่
ไฟ ไฟบ่เปิดคุณว่า
หางเสียบ
โอ้
หางเสียบบ่
นี่นี่นี่
หางเสียบน่ะ
เวียนแล้ว
ใช่ล่ะ
นี่มันไฟ
โอ้นี่ไฟ
เอาหางเสียบบ่
นี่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 หางเดินหางเดิน
เอาหางเดิน
เอาหางเป็นตัวเดินนะเดี๋ยวไปไหมจะมาสุดท้ายวีดตึม
สามร้อยสุดท้ายดัง
โอ
สามสิบเก้าวินาที
้
สามสิบเก้าครับผมบ้างแรก
สามสิบเก้า
โอ
สามสิบเก้า
เดี๋ยว
เอาแล้วเอา
้ย
ครับ
แล้ว
ตายแล้ว
ใช้ต่อใช้ต่อ
แต่ว่าพี่น้อง
ใช้ต่อเอาก่อน
ทีมงานอีสานคันทรี่
ของผมเนี่ย
ไอ้โจใช้ต่อดิ
หัวบ่เปิดครับ หัวไฟบ่เปิด
ขาดค่านะครับผม
แบบใด
ไป
มันเห็นถูกที่นั่น
พี่จะไปสูงหน่อย
แม่นพอดจังไดก็ออกบ่ได้ดอก
ความสวยมาเยือนแล้วครับลุงบ่าวลุงอีสานมักม่วน
งานเขาแล้วครับผมของเบาลงครับ
งานเขาเพิ่น
จะไปสูงอยู่
อ้าย
ผ่าขาดค่าครับ
ยังเลยผ่าขาดค่า
โอ้สูงโพด
ยอมรับสารภาพอะล่ะก็บ่เป็นหยังดอก
เครื่องบังเครื่องบังเฮ้ยเฮ้ย
เขาเซเว่นกับเขามาแล้ว
นี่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 
ช่างเที่ยงไฟซอยงาน
ชุดมินิซอยงานครับผม
อ่าบ้างที่สองนะครับผม
มาหลุนมาเบิ่งกันครับตอนที่สองว่าสีเป็นแนวใด
ของน้องหยังเกาะชื่อหยังเกาะ
น้องฟันเทีย
น้องฟอนเทียนะครับผมว่าสิเป็นยังไงเพิ่นต่อยหมู่เลยเพิ่นแบบระดับบ่ธรรมดาเพิ่นเฮ็ดบังสันกูหมู่นะครับพี่น้อมต่อยหมู่เลยถ้าสันหมู่ดีว่ะช่วงปลายนี้
คือบอกขอนี้น้ำ
ของน้องฟอนเทียนะครับผมแม่นบ่
เอ้ย
เอาสามสองหนึ่งไป
โอ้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 
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
ไปได้ดีนะครับไปดีดี
เอา
สุดยอดนะครับ
โอ้
ไปได้ดีนะครับ
โอ้บินสูงถือว่า
ผมผมก็ต่อยมูอยู่นะครับ
มือดีป่ะ โนมไหล เอา
ขาด
หางยังบ่
ขาด ขาดบ่
ตัดเลยนะครับ
หางยังบ่
ตัดเลยครับ ตัดเลย
ล็อกเด้อล็อกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือแต่หัวนะครับ ตอนนี้เหลือแต่หัว
หางขาดแล้ว หางขาดแล้ว
ทันได้บ่
หางขาดเรียบร้อย
อ่า
ยี่สิบห้าวินาที
หางขาดแล้วนะครับ
สะบัดรุนแรง โอ้ย
จุดนี้
แบบใดอีกเนาะมื้อนี้เนาะ
พลาดแล้วครับ
เดี๋ยวอะไรมา
หัวหลายแห้งตรงไหล
อยู่ใช่ละมึง
ตรงไหลคักแน่พี่น้อง
เอ็นก็นี่
สังปอนครับ
ผมสร้างปอนนะครับผม
ทางปอนครับบังที่สาม
ไอ้หนุ่มรถไถ
เป็นนุ่มรถไถนะครับว่าสิเป็นยังไงนะครับ ว่าจะในนาขาวขอบตาหมีแพนด้าบอ
โอ้ย
มาหลุดเบิ่งน้ำกัน
อ่า
โอ้ย บังที่สามสิเป็นยังไงอ่ามือสดพร้อมยัง
เบิ่งกัน
อ่าเรียบร้อยครับ
เนียนนะลูกเด้อ
เอาเรียบร้อย
มั่นใจบ่ล่ะครับ
จะหน่อยนึงครับ
เอา
ขอที่งานสร้างปอนนุ่มรถไถดงเจริญ จงโชคดี สามสองลงไป
ไป โอ้ย
ช่างปอนนะครับ
เช็คต่อพี่เลี้ยงเช็คต่อครับ
หมุนตามมือ
โอ้ยพง
มาลุ้นกันไหมครับ
เอาไหม
อ่าผิดพลาดทางเทคนิคครับ
ไม่นะครับผมบางหันนี่ไฟช็อตนะครับผม
ว่าหันนี่ไฟซอดค้นซอดบานนี่
อ่า
จักแบบใดเดี๋ยวไฟซอดค้นซอด
เอ้ยสงสัยไฟสิซอดบังไฟ
เอานับไอ้ายนับ
ก็ เอาสามสองหนึ่งไป ไปเลย
อ่
โอ
ไปเลย
า
้ย
เป็นเน้นสุดเกินนะครับผม
รับตัวดี
ไป
บินดีนะครับ บินสูง
โยกออก
สุดยอด
บินสูง
โยกออกลูกอย่าเง่า
ย่อยลงนิดหน่อย
อย่าเง่าลูกอย่าเง่า
บนนมบ่ไหลบ่เป็นของแท้นะครับ เบนออกด้านซ้าย
เป็นยังไงครับ
เบนออกด้านซ้าย
โอ้ยเนี่ย
ปั๊บ เข้าที่ฝาบู๊ยมาข้อดีแท้
เห็นอยู่เห็นอยู่เหลื่อม
ข้อดีข้องามปุ้ยข้อ
คืนอีก คือไม่ไรลูก
เจิดออกมาอีกแล้ว เอ๊ะมานี่
เห็นว่าโจ
หาย
ทางไหนเนาะอีพอเอ้ยมันง้อลบมาเลยเด้อง้อลบมาแล้ว
เนี่ยซอยน้ำมาก
เวลาตัด
ให้ไปนำบ่
แปดสิบแปดวินาที
โอ
แปดสิบแปด
นะครับ
แปด้สิบแปดวิ
สุดยอดของเพื่อนครับ
หัวหัว
มา
มา
ลงจังหน่อยครับ หัวลงบ่ หัวลงจังหน่อย
แมน โอ้
อันนี้บ้างของผมนะครับ แต่ว่าก็
โอ้ยคือเด็กหน่อยกันหมูเนี่ยเนาะมัน
เป็นยังไง ไหลลงเครื่องฝ่าแน่นอน
เอาละครับ
กระดานเหลื่อมมาติดว่าจังหน่อย
ของบาวลุงอีสานมักมวน
บ่บ่ติดบ่ติด
โอ้ย
ต่อไปเบาลุงครับ
มันหนัก
โอ้
ใจยังมอง
ผ่าขาดข้าวจากเพิ่นสิเป็นจังได
เป็นยังไงยอมรับสารภาพอะนะครับผม
หัวหัวลงจังหน่อย มันมันมันบ่เด่นหรอกมันหลุดลง
ว่า
อย่างหน่อยก็มีหมู่แล้วล่ะ
ยังไงไงกับมีมูลอะไร
เบาลุงครับ
ตอนนี้น้ำ
ว่า
น้ำนี่คือแปดสิบแปด
ฐานนี่ขยับอยู่สามเทือ
ยอมรับสารภาพเลยพี่น้องเอ้ยขาขาข้าวแบบข้าเนี่ยเลย
มันสี่เหลี่ยมเพราะเป็นแนมโตเอิ่มแสงเดียว
อาการเป็นยังไงครับ
อาการแบบว่าคือสิเดยอมรับแบบละ
โอ้ย หน่อยกันหมูเนาะ
หน้าดำมันละ
ตอนนี้เพิ่นยอมรับแล้วนะครับ
ยอมรับแล้วมันต้องไหล
เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ
ไหลเครื่องไหลเครื่องแน่นอนเอ้า
ว่าสิมีเซอร์ไพรส์
นะ
เป็นจังได
ทีมงานเบาหลุงอีสานมักม่วนนะครับ
เอ้า
ผ่าขาดค่าเพิ่นว่าเฮ้อ
ขาขาด มีแต่อุปสรรค
เป็นจังไดโปรดติดตามนะครับทีมงานเรียบร้อย
เอ้าสาม
ขอทีมงานเบาลุงอีสานมักม่วนจงโชคดี
นับเลย
สามสองหนึ่งไป
ไป
โอ้เป้า
โอ
บินสูงหัก้บังนี่ไปแห้งเถอะวะ
ย โหดมันห้านะครับข้อโจข้อสู่เบียดขึ้นด้านบน
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จังหวะสุดท้าย
ผ่าขาดข้าไม่สีรอดอยู่บ่
ไหลอยู่แล้วล่ะ
ไหลนะครับผ่าขาดค่า
ขาดค่า
รอดบ่รอด เปิด
สิเป็นยังไง
เปิดเสยิ
เป ดเรียบร้
อ่า
โอ
อย
เบรกแล้วพี่น้อง้บ้านนี่
ยเบา
โอ้โห ใส่หัวลอนทลานะครับ หัวลอนทลา
ให้กรรมการภาคฟังเนี่ย
อ่าหัวลอนทลา หัวด้านซ้ายหางด้านขวา
พูดเบาจัดอะ
โอ้ยลอนทลาแล้วก็มีขวางนิดหน่อย
เออ
ภาษาบางไฟเขาก็เอินเจยแล้วเจอกันละ
เจอแล้วเจอกัน
เอานี่
ไทยฟัน
อ้าวฝ่าสลัวสลัวแนบยากนิดหน่อยนะครับ ใส่หัวเป็นตัวเดิน
ดูตามภาพเลย
ถือว่าเบา
ถือว่าเบานิดหน่อย
อีกไม่นึงเลยหัวหน้า
อ้าวก้าวลงมา
ที่นี่แหละ
สี่หาเทือแล้วก็จีฮอดเครื่องฟ้าแล้วท่าน
ที่นี่แหละผู้อื่นบ่ไป
อ่าโอ้ยอายอีกหน่อยหนึ่งพอดีอายเอ้ย
ผ่านไป
นี่เขาสายลุงเรียบร้อยนะครับ เขาสายลุงแล้ว
ทวงอีกหน่อยหนึ่งถ้าปานนั้นยังว่าทวงหลายอยู่
อ่า
เอาอยู่ใส่เลย
เบียดด้านขวา ฐานของไฟหน่อยนะครับ อ้าว ตามลงมา
วางไว้นี่
วะถ่ายเป๊ะ
เท่าไหร่
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าวินาที
เจ็ดสิบเก้าคะแนน
เจ็ดสิบเก้าคะแนนครับผมถือว่าโอเคอยู่นะครับเจ็ดสิบเก้าเป็นเป็นการเทศบังตำทวงบังไฟตำมือบ้างแรก
อ้าว
ไม่ล่างไม่ล่างไม่ล่าง
อ่าครับ ของโจอีสานคันทรีครับ
ถ่ายตัวนั้นตัวนั้น
เอ้ยไฟเพิ่นเดี๋ยวเอ้ยไฟ
ถ่ายตัวนั้นถ่ายตัวนั้น
มันแซ่น้ำอยู่ยังปีแล้ว
เอานะครับ บางนี้ของซางโจ้
อ๋อ
อีสานขั้นทีนะครับล่างแล้วบ่นี่บ่ทันได้ล่างเอาเลยบ่
บัวล่างครับ
ผมก็จูดบ่ล่าง
สูตรบ่ล่าง
เอาเลยครับ
โอ
ขอ้งคุณตำมือสูตรบ่ล่างคุณไหม
เมันสีแตกกระท่านาทะละ
โอ้อย่าว่าเฮ็ดดูปานนี่แตกกันจักจะว่าจังได๋ดอกนับเองจุดเองเลย
คอยต่อสายต่อเจ้าสายวะเอา
นับเองจุดเองครับ
ขอทีมงานจงโชคดี โอ้ยขึ้นนะลูกสามสองหนึ่งไป
เฮ้ยเอาแล้วพี่น้องโอ้
เฮ้ย
โอ้
ยเป็นชั่วโมง
ย
แน่นอนของเพิ่น
ได้ละบาดหน้าดำ
โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
้ย โอ้ยโอ้ยมาขึ้นสูงให้เนาะเอาไว้ยเอา
อ้าวหางขาดบ่
บ่ขาดนะครับ
อยู่ทั้งฝ่ายอยู่นะครับสำหรับผมเนี่ยบ่เห็นหรอกนะครับ ผมสายตาบ่ดี
เจยเจยโจ
เบิ่งบรรยากาศข้างล่างนะครับ
โอ้เผาหลายบ่
เจย
โอ้ยเผาดัน
นี่ เจอลักจักแล้วครับ
เจอแล้วนะครับ
โอ้ย ใส่หัวแลนมานี่โอ้ย ตาย
ใส่หัวแล่นมาก่อนนี่อ้าวแสดงว่าผมมีสิทธิ์รอดนะครับลักษณะแนวนี้
สิรู้ดีแล้วครับสิตกอยู่ใกล้ๆนี่ละ
อ่า
โอ้ยปัญหาเอาหลวดออกเลย
เอาเจ้าของเจ้าของเพิ่นโอยแล้วครับเจ้าของเพิ่นโอยแล้ว ผมมีสิทธิ์
เอาเบาแล้วอ่ะดิเบาไว้ลูก
เบา
เบาไว้เบาไว้
เอาเบาไว้ก่อนนี่
เบาไว้ เอาเหล้าเย็น
เอาเตี้ย
เบาไว้ลูก เท่าไหร่ละไอ้เวลา
สี่สิบผ่านไป
เอา
โอ้
มาลุ้นกัน
ย
โอ้ยเรามันเย็นเรามันเย็น
เราเย็นแล้ว
เอาน้ำหนักหางดีขึ้น นี่นี่นี่ปลาขาวมันม้วนนี่ไอ้ลกใกล้ๆนี่
เราเย็นของเพิ่น
โอ้นี่
เออ
เราเย็นเบาเลยว่าซั่นนี่อ่
หางไผก่อนละว่า โอ้
หกสิบผ่านไป
า
ยนี่ไอ้นี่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 ครับนี่นี่นี่
ว่า
โอ้นี่เลย
โอ้ย
นี่เออ
เบาแห้งขนาดพี่น้องปาด
เอามาเบาส่วนก็กลางก็เอาดอก
แบบใด
เวลาในตอนนี้นะครับเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านไปเอา
ลงแบบโค้งยาว
โอ้ล่มดีนะครับถือว่าล่มดีนะครับ
สวยสวยสวย
อันนี้นะครับผม
ทำนี่ก็เอา
สุดยอดแล้ว
โอ้ยมันอะโอ้ยขนาดคำว่าเอาออกก็ดีเลยวะถ่าย
เอ๊ะ
ตึง
เติ้ง
เท่าไหร่นะครับ
แปดสิบหก
แปดสิบหกนะ
แปดสิบหก
แปดสิบหกคะแนน
ครับผม แปดสิบหก
โอ้ย แบบใดให้ลูกพี่ท่าหน้าดำเลยบ่ยัน
โอ้ยเมื่อยล่ะ
เออโอ้ยเอาหลวดออกว่าหันนี่ไหม
ฮัลโหล
อะปิดท้ายนะครับ ช้างเป็ก
มันเลี้ยวเลี้ยวนี่
ครับพี่น้อง
พีที่โปรดักชั่น
บ้างของสร้างโจอีสานคันที่จุดไปก็ได้แปดสิบหกของสร้างปอนได้แปดสิบแปดของผมได้เจ็ดสิบเก้านะครับผม อยู่ที่สามอยู่ตอนนี้ ผมต้องมาลุ้นกับบังนี่นะครับว่า จะเป็นยังไงถ้าบังนี่เกินเจ็ดสิบเก้าผมจะได้ท่าหนาขาว ถ้าบังนี่บ่ถึงเจ็ดสิบเก้าเพิ่นได้ท่าหนาขาวครับผม
โอ้ย คือโหดเนาะนี่เนาะ
คือคือ
สั้นน่ะเด้นี่
คืออันนี้สองคนเนี่ยนะครับเออคือคือสองคนนี่ล่ะมานำกันบ่ผู้ใดกับผู้หนึงนี่ล่ะข่อยกับเจ้าเนี่ยอะอ่า
ต้องมีแล้วดิ
แม่นตรงนี้แล้วล่ะ
โอ้เหล็กแหลกหนักเนาะเนาะ
นะครับมาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับว่าสิเป็นจังไดอ่า
ที่แน่ๆละคอยละ
ผมต้นอ่อน
เอาบังต่อไปนะครับของสร้างเป็ก
เป็นโอดิโอนะครับ
เป็กออดิโอบังสุดท้าย อย่าเพึ่งชิดเชิงกันเด้อท่านเด้อไปกีท่าหนาดำอย่าเพึ่งชิดเชิง
เป็นจังได พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
มาแต่ปนอค่าด่วน
บรรยากาศรอบๆแบบโอ้โหแบบสุดยอดแห้งครับ
ไฟตามมือ สูบใส่บล็อกนะครับ ของสร้างเป็ก
จากบรินฟ้า
ไม่ใช่บอกยังไงอะ ใช่บอกต่ำเนี่ย อ๋อมันสิเห็นได้ยังไงบ่ นับบ่เหรอ
อะไรโอ้ย
ถ้าเพิ่นบ่ถึงเพิ่นโดนนะครับ
แล้วก็มหาโหดครับผม
ราคาเจ็ดสิบเก้านะครับผม
ราคาอะไรเจ็ด สิบเก้านะครับเจ็ดสิบห้าแปดสิบ
มานะครับ นับนะครับ
ผลงานที่เป็นยังไงนั่นโปรดติดตามนะครับ
กรรมการ
ของทีมงานสร้างเป็ก
เอานะครับ
อ่าขอทีมงานจงโชคดีนะครับ ไล่เลขเจ็ดสิบเก้าสามสองหนึ่งไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
ระเบิด
ครับ ผมถือแล้วครับ
เอา ต้องแก้มือไหมแล้วป่ะเนี่ย
ช่างเป็กถือแล้วครับ
ผมตื่นแล้วครับ
เอานะครับ
โอ้ย
สำหรับเคสนี่ผมรอดนะครับผม
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้
วันนี้เป็นวันพระครับนะว่าวันนี้มีคนเดียวหรอกครับ
อ่าเอาหมูเอาหมูไปเชือดเอาหมูไปเชือดมาแล้ว ออกมาแล้ว ไปศูนย์บาทเลยศูนย์บาทเลย
โคตรแสบ
ได้ขวา
อย่าใส่ไอ้
เบาเบาเบา ไม่มีบ่
เอาละบางนี่
เอาแล้วเอาแล้วซื้อแนวแก่ซื้อแนวแก่พี่น้อง สามคน
มา
คนคนหนึ่งนิ่งกันมาโดนน้ำมูเสียภาพพจน์เบิดเลยตอนนี้
สร้างปีกกับสร้างปีกเอ
สร้างเป็นอัน้นี้สร้างต้นนะครับ
ย
ฝากไว้ก่อนครับ
นี่น้องน้องคนเชียร์
มีหยังมีหยังจะบอกมีหยังจะบอกกับกล่องบ่
บอครับ
มีหยังจะบอกกับกล่องบ่
ผมยอมแล้วครับ
ยอมแล้วเหรอติ
โอ้ย
หมดรุ่นต้องแก้มือให้ได้วันบ่ต้องแก้มืออีก
แต่ว่าฝากไว้ก่อน
เออตกลงสีสี
โอเคครับ ขอตกลง
สีย้อมหรือสีแก้มือ
แก่มือครับ
แกมือครับแกมือ
แก้มือแก้มือโอเค
คนพาบนนี้มีคนเดียวครับ
โอเคจัดเลยจัดเลยจัดเลย
เทื่อหน้าต้องมีแก้มือครับ
เอามานี่ก่อนมานี่ก่อนมันมาตกลงก่อน
บ่ได้บ่ได้
ย่างเขาไปย่างมีจุดหมายปลายทางหรือบ่เข้ามา
โอ้
เออ
วางไหน
เออว่าไง
คุณทำเลย
มาจังไหนไปทำการเลย
เออเฮ็ดไงเฮ็ดจังไงล่ะ
เอาเลย
ไปจังไหนอะ
เอาแนวแก้ไป
เอาไปดิละ
ย่างเข้าไปก่อนไล่หนึ่ง
ยางเอาไว้ที่อะไร
ไป ย่างเข้าไป
ไปเทละไล่ถือมาพูละขวด
เอ
เอออ้าวได้
ไป ไป
อย่างเข้าไป เออ
ต้นตาม
ตามเข้าไป ไล่เลย
เอาสองคนเข้าเลยแกมาเศร้าบ่าวหนุ่มที่สามมวนผมเจอผมครับบอก
เป๊ปซี่ดีที่สุด
บ่บ่บ่สนายบ่บ่สนาย
นี่ก็มา นี่ก็มา
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ไว้
มาเป็นแบบนี้โอ้ตายแสดงว่าโฆษณาเนี่ยก็ซื้อกินเองเลยแต่กินมาคือหมูเนาะ
อืมซื้อเองชนะ
โอ้ตาย
เพราะขอตกลงมันเป็นตัวนั้นเลย
ต้องมีแก้มือครับ
มีแต่ผู้เห็นว่า
วันพระไม่ได้มีหนเดียว
เอ้ยสำหรับคลิปนี้ ขอจบไปแค่นี้ก่อนครับ นัดหนาตรงมีแก่มือครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอา
ไปตั้งเป็น
นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ความสนุกสนานกะมีแค่นี้แหละครับผมอ่าจังไหนกะฝากติดตามความมวลความซื่น.